ลำบากพวกเกษตรกรนี่ลำบากแห้ง ครับ ลำบากขนสินค้าเป็นประเภทเอากล้วยไปตลาดเป็นประเภทเอายางมาล่าไปตลาดประเภทมันสำปะหลังเอาไปตลาดจังซี่นะ
ตั้งแต่เป็นสาวจนเป็นสาวอีก ถ้าไม่ได้ถนนเส้นนี้ใหม่จะไปมีสามี อีก3 คน
ชาวบ้านหนองขนากหมู่ 5 ตำบลสุขไพบูลย์ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา เดือดร้อนสาหัสมานานกว่า 40 ปี จากสภาพถนนภายในหมู่บ้าน เส้นทางเชื่อมกับหมู่บ้านใกล้เคียง ระยะทาง 4 กิโลเมตร ชำรุดทรุดโทรมเป็นหลุมเป็นบ่อ เมื่อฝนตกลงมาต้องกลายสภาพเป็นขี้โคลนเละเทะ สัญจรไปมายากลำบาก เป็นถนนอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เดิมทีเคยเป็นถนนลาดยางแต่ใช้งานมานานกว่า 40 ปี ไม่เคยซ่อมแซม จนสภาพเละตุ้มเป๊ะอย่างที่เห็น กลุ่มชาวบ้านที่เป็นแม่บ้านออกมาเรียกร้องให้หน่วยงานที่ดูแล เร่งจัดสรรงบประมาณซ่อมแซมปรับปรุงถนนใหม่ เพราะสัญจรเดินทางยากลำบากเหลือเกิน ไม่ใช่แค่รถยนต์ รถจักรยานยนต์ ชาวบ้านที่เป็นผู้หญิง คนแก่ ลูกเล็กเด็กแดง เดินเท้าไปมาอย่างยากลำบาก ประกาศลั่นประชดตัวเอง หากไม่ได้ถนนใหม่ จะหาผัวใหม่ง่ายกว่าล่าสุด ดร.ยลดา หวังศุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาคนใหม่ ได้รับทราบปัญหาจึงได้อนุมัติงบประมาณกว่า 15,350,000 บาท ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ระยะทาง 4,200 เมตร กว้าง 6 เมตร หนา 15 เซนติเมตร มีการลงนามบันทึกข้อตกลง ร่วมกันกับผู้นำหมู่บ้าน อบต.และผู้รับเหมา เริ่มก่อสร้างทันที มีกำหนดแล้วเสร็จเดือนกรกฎาคมปีนี้
วันนี้ก็ เราก็มาร่วมกันพัฒนา ทุกๆอำเภอนะคะ เพราะว่าถนนนี่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจการสัญจรของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ ค่ะก็อยากก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากจะขอบคุณพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ให้โอกาสแล้วก็จะตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดนะคะ ทุกๆมิติของอบจ.ที่รับผิดชอบค่ะ
กลุ่มชาวบ้านที่เป็นแม่บ้านออกมาเรียกร้องให้หน่วยงานที่ดูแลเร่งจัดสรรงบประมาณซ่อมแซมปรับปรุงถนนใหม่ เพราะสัญจรเดินทางยากลำบากเหลือเกิน ไม่ใช่แค่รถยนต์ รถจักรยานยนต์ ชาวบ้านที่เป็นผู้หญิง คนแก่ ลูกเล็กเด็กแดง เดินเท้าไปมาอย่างยากลำบาก ประกาศลั่นประชดตัวเอง หากไม่ได้ถนนใหม่จะหาผัวใหม่ง่ายกว่า ล่าสุด ดร.ยลดา หวังศุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาคนใหม่ ได้รับทราบปัญหาจึงได้อนุมัติงบประมาณกว่า 15,350,000 บาท ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ระยะทาง 4,200 เมตร กว้าง 6 เมตร หนา 15 เซนติเมตร มีการลงนามบันทึกข้อตกลง ร่วมกันกับผู้นำหมู่บ้าน อบต.และผู้รับเหมา เริ่มก่อสร้างทันที มีกำหนดแล้วเสร็จเดือนกรกฎาคมปีนี้
วันนี้ก็ เราก็มาร่วมกันพัฒนา ทุกๆอำเภอนะคะ เพราะว่าถนนนี่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจการสัญจรของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ ค่ะก็อยากก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากจะขอบคุณพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ให้โอกาสแล้วก็จะตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดนะคะ ทุกๆมิติของอบจ.ที่รับผิดชอบค่ะ วันนี้ก็ เราก็มาร่วมกันพัฒนา ทุกๆอำเภอนะคะ เพราะว่าถนนนี่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจการสัญจรของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ ค่ะก็อยากก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อยากจะขอบคุณพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ให้โอกาสแล้วก็จะตั้งใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดนะคะ ทุกๆมิติของอบจ.ที่รับผิดชอบค่ะ